โอ้ ทำแก้วอันนี้ใบแรกกับใบที่สองอะพี่ ใบแรกเนาะ อ่านี่การเป็นการทำแก้วอบรมอบรมไผ่วันแรกครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ นะ จำไม่ได้ยี่แปดหรือเปล่า
แปด
ยี่แปดแล้วการทำแก้วที่เขาก็ทำกลับบ้านกันนะครับ อ่าอันนี้ก็ใช่ครับเนี่ย อ่าตัดมาแล้วก็ขัดเนาะ กับการอบรมแต่ละครั้งเนี่ยโอ้แต่ละที่ใครไม่ได้นะทุกคนมีมีชื่อติดติดได้หมดเลยนะ นะอ่ามีชื่อติดหมดเลยเนาะ อ่าอันนี้ก็ต่อทำเป็นพวกงานโซฟาผลงานเราวันนี้เนาะในการอบรมนะครับ ที่คนไหนที่ว่าอยากจะมาเรียนรู้ก็ได้นะอย่างเนี้ยก็เราก็ทำเป็นพวกงานโซฟาแบบไม่ขูดผิวเนาะ แบบขูดผิวแล้วก็เราก็ทำเสร็จละวันนี้เราจะทำวันนี้ที่อบรมมาเนาะคือมีแก้ว เนาะมีแก้วทำแก้วน้ำกาแฟ โซฟาแคร่ไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับผมอ่าบันไดไม้ไผ่บันไดราวราวตากผ้าครับนี่ อืมที่อบรมวันแรกเป็นไงบ้างมึนป่ะ อันนี้ที่
ไม่มึนไม่มึนครับเข้าใจ
ที่ที่ พยายามที่เขามาจากที่ไหนที่โลกเขาบอก
มาจากพิษณุโลก
ที่โลกเนาะโอ้วันนี้วันนี้มีมีมีสี่จังหวัดเนาะมีที่โลก อุตรดิตถ์ ที่ไหน
พิจิตร
พิจิตรอ่า
จ้ะ
แล้วก็โคราชเนาะ <laughs> อาจารย์ท่านมาจากพิจิตรอันนี้ก็อบรมวันนี้ครับเนี่ย อ่าโชว์โชว์โคฟาด้วย
เย็นมากเลยเนี่ย
นะ
ใช่ นั่งก็สบายไม่ติดตูด <laughs> ไม่ไม่ไม่อะไรนะ
นะไม่โยกเลยเนาะ
เย็น เย็นเย็นเย็น
ครับเอออันนี้ก็เป็นเป็นงานบันไดบันไดทำง่ายเนาะ
สบาย
ยิงป๊อกแป๊บแป๊บแป๊บ
ครับครับครับ
เสร็จแล้วอันนี้เป็นบันไดราวตากไม้ไผ่
มันอยู่ที่เทคนิคการตัดนะถ้าตัดไว้พอดีมันก็จะทำประกอบง่าย
ใช่ใช่กับกับการการอบรมแต่ละครั้งพรุ่งนี้ก็ มีมีอยู่มีทำตั้งหลายอย่างวันนี้เรียนไปอยู่สี่อย่างห้าอย่างนะ พรุ่งนี้เราก็เริ่มอย่างนี้แหละครับกลับไปที่เขาก็ไปประกอบอาชีพได้
แต่อันเนี้ยน่าทำ
ขอ อ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
อ๋อน่าทำเลยเนาะ
แต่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 หลับเลยไม่เห็นว่าทำ
<laughs> โอเคนะครับกับการอบรมไผ่ครั้งที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ อ๋อแต่ละรุ่นละรุ่นไปครับผมแต่รุ่นช่วงนี้รับไม่เยอะครับรับแปดคนเก้าคนเต็มละอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้เรียนกันกันกันทั่วถึงนะ
<laughs> หนูว่าหน้าหนาวน่าจะคนเยอะด้วยเนาะ
นั่นหนาก็เต็มเกือบเต็มหมดแล้วครับ
เออ
<laughs>